ผู้ชายเพิ่งจะกินข้าวผัดไข่สามารถเงยหน้าขึ้นได้กลับมีคนจรจัดสกปรกอยู่ตรงหน้าเมื่อมองดูแววตาที่อีกฝ่ายโหยหาแต่ผู้ชายยกมือขึ้นและทำท่าจะตีคนคนเร่ร่อนตกใจรีบวิ่งหนีทันทีรอจนถึงวันรุ่งขึ้นส่วนชายจรจัดได้นอนอยู่หน้าร้านผู้ชายเขาโกรธหยิบน้ำแข็งมาสาดใส่กันคนเร่ร่อนตื่นขึ้นมาทันทีและอีกครั้งด้วยความกลัวจนหนีไปผู้ชายยิ่งโกรธตะโกนบอกว่าถ้ามาอีกให้ขาหักซึ่งจะทราบว่าวันที่สามเมื่อชายเปิดประตูบ้านอีกครั้งกุยยังคงนอนอยู่หน้าร้านดูเขานอนหลับสบายดีผู้ชายหยิบไม้กวาดขึ้นมาเกากับคนจรจัดไม่หยุดและลูกสาวก็พูดไม่ออกเกี่ยวกับการกระทำของพ่อเมื่อคนจรจัดตื่นขึ้นมาเมื่อเห็นผู้ชายหัวเราะใส่เขาแล้วเขาก็หัวเราะตามไปด้วยสามารถวินาทีถัดไป เขาคิดไม่ออกจริงๆ ทำไมผู้ชายคนนี้มักจะมาที่ประตูของตัวเอง พอถึงวันที่สี่ผู้ชายเปิดประตูออกมาตามปกติกลับได้กลิ่นปัสสาวะโชยออกมา เขามองไปที่คนจรจัดบนพื้นดิน คิดว่าเป็นคู่กรณีฉีราดหน้าร้าน ด้วยความโมโหในทันที แต่ตรงไปแป๊บเดียว แต่คนพเนจรยังสำแดงความคับข้องใจ เหมือนจะบอกว่าไม่ได้ทำเอง แต่ผู้ชายไม่สนใจ ด้วยความโมโหจึงไล่อีกฝ่ายออกไป ลูกสาวยังบอกพ่อด้วยว่าลูกไม่ถูกต้อง ผู้ชายหน้าเฉยๆ อย่างไรก็ตามในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ขณะที่ฝ่ายชายกำลังเปิดประตูบ้าน ไม่เคยเห็นคนจรจัดอีกเลย เขาสงสัยนิดหน่อย ดังนั้นเขาจึงมองไปรอบๆ แต่กลับไม่ได้อะไรเลย ตอนนั้นป้าที่อยู่ข้างๆบอกเธอว่าคนเร่ร่อนจะไม่มาอีกแล้ว ผู้ชายเงยหน้ามองกล้องวงจรปิดตัดสินใจตรวจสอบหาสาเหตุ และจากการตรวจสอบตนพบว่า และเมื่อไรก็ตามที่ตนเองปิดร้านในตอนกลางคืน คนเร่ร่อนจะช่วยเก็บกวาดขยะหน้าประตู เมื่อเห็นคนพร้อมจะฉีดพ่นสี เขาจะผลักคนอื่นออกไป และเหตุผลที่บุ๋มทำเป็นเพราะลูกสาวของฝ่ายชายเคยให้อาหาร เขาแค่อยากจะตอบแทนบุญคุณ และกลิ่นปัสสาวะที่ผู้ชายได้กลิ่นก่อนหน้านี้ก็เป็นฝีมือของคนที่เดินผ่านไปมา หลังจากบุ๋มไล่ให้อีกฝ่ายออกไป กลับถูกผู้ชายด่าแบบไม่ถามตามอำเภอใจ เมื่อเห็นตรงนี้น้ำตาไหลในดวงตาของผู้ชาย เขามองลงไปเรื่อยๆ โจรสองคนที่ปรากฏในกล้องวงจรปิด คนเร่ร่อนไม่ได้พูดอะไรสักอย่างเพื่อก้าวไปข้างหน้าและหยุด แต่ตัวผอมเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของโจรเลย ด้วยการชกตรงๆจนล้มลงกับพื้นหัวถูกเหยียบลงไปใต้ดินอย่างน่าอับอาย คนจรจัดไม่ย่อท้อ ยังคงต้องการที่จะหยุดพวกเขา หัวขโมยถูกยั่วยุ ดึงกริชออกมาแทงคนจรจัดอย่างแรง แม้ในวินาทีสุดท้ายของชีวิตเขายังเฝ้าประตูร้านอยู่ บุญคุณของอาหารมื้อนี้ คนเร่ร่อนจะจบลงด้วยชีวิตของเขาเอง ผู้ชายในเวลานี้ร้องไห้น้ำตาไหลมานานแล้ว เมื่อนึกถึงการที่ตัวเองเคยด่าทอบุ๋มอย่างโหดเหี้ยม โทษตัวเองและเสียใจเต็มเปี่ยม ถ้าตัวเองทำดีกับคนจรจัดในตอนแรก บางทีตอนจบอาจจะไม่เป็นแบบนี้ คนเร่ร่อนก็ไม่ยอมสละชีวิตเพราะมัน